อาบน้ำกันเร็ว
สวัสดีจ้า
มาพี่
สวัสดีตอนเช้าจ้ะ ช่องพังโมเมจ้า เช้าปีใหม่วันที่4แล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะพ่อ FC แม่ FC จ้า สวัสดีตอนเช้า วันที่4ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ วันนี้อุ้ยโมเมอาบน้ำบ่หนาวติดแต่เช้า
เอานี่
พอคุณอาบน้ำให้โมเม่ค่ะ สิพายางออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ หิวน้ำบ่
ถอย
บ่อยากกินน้ำติโม หิวน้ำตอนเช้าเลยค่ะ หนาวทั้งใสสีหนาวค่ะ <laughs> ย่างหนีมาทั้งใสสีหนาว หิวอะไรเอ่ย อาบน้ำก่อน น้อยๆ อาบดนบ่ได้ค่ะ หนาว
ถอย
สิไปทางไหนลูก สิไปข้างพุ่นหรือสิไปข้างพี่ ท้องเขาก็ใหญ่ขึ้นหลายแห้งแล้วค่ะ อีกไม่นานนะคะ จะได้เห็นตัวเล็กของโมเมค่ะ ไปลูกไปกินสับปะรดกันเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพ่อ FC แม่ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เป็นค่าอาหารให้โมเมค่ะ ก็ขอขอบคุณ เดี๋ยวเด้อค่ะ ไปท่านไหน โมเมมากินสับปะรด ของดร.ชัยยันก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ กับพี่บัญชาค่ะ จะว่าอ่านถึงบ่อ่านถึงเด้อค่ะ ก็ขอโทษน้ำหลายๆค่ะ ที่เป็นค่าอาหารของโมเม่เด้อค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ พี่บัญชา พี่บันหน้าค่ะ <laughs> ขอโทษอ่านบ่ถึง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะโชคดีปีใหม่เด้อค่ะ พี่บัญชา ที่ให้ค่ะ อาหารของโมมี่ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลยค่ะ แล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่บรรณาค่ะ แล้วก็ดร.ชัยนันท์ด้วยนะคะสำหรับพวก FC แม่ FC ทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่ส่งของมาทางผ่านทางเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงจ้า สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะเด้อบ่ลืมพระคุณเด้อค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงตลอดปีตลอดกาลด้วยค่ะ ทั้งกินทั้งอาบน้ำเลยแม่มูน ต้องมาอาบใส่แดดค่ะ ว่าเขาหนาว อากาศก็เย็น ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กลับมาเป็นกำลังใจให้โมเม่มาตลอดค่ะ ขอ FC แม่ FC ทุกๆท่านค่ะ เสียบบ่โม โอ้ เสียบค่ะกินไปเรื่อยๆ กินเสร็จกันสิพาย่างออกกำลังกายค่ะ ข้อโมเม่กันยุบแล้วค่ะ ยุบหลายแล้วค่ะ ปกติแล้วค่ะ ป้าก็ย่างออกกำลังกายไปเรื่อยๆ อร่อยไหมคะ พ่อคุณเอามาพาให้กินอีกแล้วค่ะ ล้างอย่างดีค่ะ เอากินเลยลูก กินพาพอสิพาไปย่างหลิน ขอบคุณหลายๆจ้าเมโม่ได้มากกับมาฝาก เพื่อนข้างบ้านจัน เมโมอยู่บ้านหาหลังค่ะของอบจ.ฝากเพื่อนบ้านกินแน่เมโมกินแน่จัน อร่อยไหมครับ เอาขวดบ่กินนะพ่อใหญ่คุณ ฮะ หัวบ่กินติ กินที่ละวะกินมันเลยก็สิกินมัน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ กินอย่างใจเย็นเลย มือทองของเมโม่ค่ะ ตึงๆเลยนี่ แข็งแรงแข็งแรงนะหนูนะ
ร้อย ร้อยน้ำ
อาบน้ำอีกแล้ว
ยาแล้ว
ไปมาย่างมาลูกมา มาเลยจ้ะมามามาแม่พระย่างลิ้น ย่างบ่ได้ห่วงพ่อคุณเลยค่ะ ย่างไปหินคุกบ่ได้เจ็บตีน นั่งลิ้นน้ำลาดยางจ้ะ มาลูกมา
ใส่มาใส่มา
มาฟังพี่ ถนนโล่งถนนโล่งเลยวันนี้ รู้ ย่างแห้ง <laughs> ย่างเร็วแท้ เดินออกกำลังกายตอนเช้า อยู่บ้านน้องทองคำทองแท่งค่ะ ย่าง ไปตัดหญ้าบ่หมูหนอกไม่
พี่
ไหนจะเลี้ยวทางใด
ย่างตรงเลย
โอ้ย่างไปตรงเลย
สายหินคุกเก็บตีน
สายหินคุกย่างบ่ได้เก็บตีนค่ะ ย่างไปในลาดยาง
น้องไม้
น้องไม้มาเด้อน้องไม้ นั่งเล่นกันเด้อน้องไม้เอ้ย อ้าวอิหยังเก็บหยังกินนั่น พ่อหยังน้อเก็บกินน้อน้อ มันหยา หยาขาดทางดีบ่กินสิ บ่กินหญ้าแก่บ่กินค่ะ เก็บกินเศษอ้อย บ่กินอีก เสียงน้องน้ำเพชรบ่ ได้ยินเสียงอะไรคะ ได้ยินเสียงอะไรเอ่ยแม่โม หูพึ่งเลย
พี่
ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะพ่อ FC แม่ FC สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ ยังเร็วหลายโม
ครับ ผมไปต่อหญ้าบัตรแล้วเขาแต่เขาว่า
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
25 2,500 มาละ
FC แม่ FC แล้วก็พอดีก็ขอโทษขออภัยนำแน่ด้วยค่ะ
ผมเลยว่าผมไปเบิ่งหญ้าแล้วมันก็ สั่นตัวของเกษมอยู่ของเกษมล็อกนะแต่ว่ามันแพงนะ
ก็ขอ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยค่ะ
ไปเบิ่งแล้วก็เลยว่าอย่างสูงสุดเลยเขา ว่า 2,000แต่ว่า 2,000 อยู่ผมเลยบอกว่าลูกพี่ไปเบิ่งน้ำแล้วก็มีหลายเจ้านะผมเที่ยวไปถามแล้วของ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ขอกราบคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะ
นั่นไอ้ของ
ขอกราบคำว่า
แรกตั้มนะแต่ว่าไปถาม
สวัสดีค่ะ
มื้อเช้านี่ก็ว่า